สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเจาะพะยางนะคะ ทุกคน เจาะพะยางเตรียมแปลงปลูกนะคะ ทุกคนแปลงเตรียมแปลงปลูกผักแปลงใหม่เนาะ นี่นะ
อืมใส่ฟืนแล้วโอ้ฟัน
นี่นะเจาะโดยนายไทยเกษตรกับลูกชายนะคะ ทุกคน อันนี้ นี่นะทุกคน ปลูกพะยางเสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะนะทุกคนเจาะแบบ ปลูกถั่วนะทุกคนปลูกถั่วปลูกพริกเนาะ นี่นะ นี่นะดูตาไทยเกษตรเจาะไปนะคะ ทุกคน อ่านนลูกชายก็ใช้บล็อกบล็อกใหญ่เจาะตาม ตามตามหลังมานะคะ ทุกคน
ตัวตู้ทันบอแล้ว ทำทิ้งแล้ว
อืม ดูนะ เจาะไปค่ะทุกคน อันนี้ไทยเกษตรจะเอาพริกยำ พริกหยวกนะคะ ทุกคนแล้วก็พริกกะเหรี่ยงมาแซมคู่ไปก็ทั่วเลยเนาะ ไม่พอนะทุกคนเดี๋ยวเราใส่เอบวบงูลงไปเลยนะเออยังไม่รู้นะทุกคนว่าจะใส่บวบงูหรือว่ามะระ มะระตุ้งติ้งยักษ์นะคะ ทุกคน ลูกใหญ่ยาวนะทุกคนมะระตุ้งติ้งที่จะปลูกเนาะ ให้น้องสาวสั่งไปแล้วนะ เราจะเอามาปลูกกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ต้องคอยดับไฟด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเป็นหญ้าแห้งนะทุกคน วันขมองชงเข่ง
ฟืนนะ
<laughs> ใช้ฟืนใช้ฟืนเจาะแล้วนะคะทุกตอนนี้ นี่นะแต่ตาไทยกติแกก็จะเจาะไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูทางลูกชายเนาะที่เจาะตามมานะคะ ทุกคนนู่นนะแล้วเราก็จะเจาะไปให้เสร็จนู่นเลยนะทุกคน อืม เดี๋ยวไปดูลูกชายนะคะทุก นู่นนะลูกชายก็เจาะมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเดินตามไม่ไหวเนาะเพราะว่าขาไม่ดีนะคะ ทุกคน บล็อกทางซิกที่ทางอ่าบล็อกใหญ่นะคะ ทุกคนไทยเกษตรจะใช้ปลูกพริกกะเหรี่ยงนะคะ เพราะพริกกะเหรี่ยงเราต้นใหญ่เนาะ
เดินเอาท่ามาสิ คือไม่เอาแล้ว
ไปเอาถ่านให้ตาไทยเกษตรก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะเดี๋ยวลูกชายก็จะมาเจาะซีกนี้นะทุกคนซีกนู้นตาไทยเกษตรแกเจาะไว้เนาะ นี่นะนี่นะ เจาะให้เป็นรูปทรงนะคะทุกคนเนาะพอดี เขาก็เอาถั่วมาปลูกนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นดงหญ้านะดงหญ้ารกๆนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้อ่านางก็เตียนแล้วเนาะ ด้วยการที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปได้ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ น่าจะหนึ่งเดือนแล้วทุกคน หญ้ายุบตัวแห้งสนิทแล้วนะ ทุกคนนะ ไปค่ะทุกคน
สัญญาฉบับใหม่คอปปี้เมนู แต่จะทำก็ต่อเมื่อจบตลาดซื้อขายนักเตะ ไม่ได้เร่งรีบอะไร แล้วก็ในส่วนของเมนูนั้น รักแมนยูไนเต็ดอย่างชัดเจน
นี่นะทุกคนลักษณะนะ ของ บล็อกเล็กกับบล็อกใหญ่นะทุกคนทางนี้เราก็จะ ทำการปลูกพริกกะเหรี่ยงคู่ไปนะคะ ทุกคน นี่ทางนี้ปลูกถั่วนะคะ ทุกคน ซีกนี้ปลูกพริกกะเหรี่ยงกับถั่วนะรอบแรกนะคะ ทุกคน ดูนะเราก็จะเจาะให้เป็นแบบแนวๆไปนะ ทุกคน หลุมนี้ไม่ไม่ทีไม่ห่างนะคะ ทุกคน สำหรับการปลูกพริกแซมไปในไร่ผักเราเนาะ นี่นะ ถั่วนะคะถั่วลูกชายทุกคนดกแบบ ฝักเป็นแพงเลยเนาะเดี๋ยวไปดูกันให้ทุกคน นี่นะทุกคน ถั่ว ถั่วนะทุกคน เก็บมาตั้งนานแล้วนะทุกคนยังแบบเขียวเขียวอยู่เลยเนาะ อันนี้คือยังไม่เป็นโรคนะคะ ทุกคนมันก็เลยเขียวเนาะ เขียวได้นาน แต่ว่าดงที่ของไทยเกษตรทุกคน อ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือทั่วเป็นโรคเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เชื้อราขึ้นถึงยอด <laughs> อันนี้นะไปค่ะทุกคน ไปดูตะไทยเกษตรแก เจาะพยางก่อนนู่นนะ แกเจาะพยางอยู่นู้นนะทุกคนไปกันค่ะ
โอ้ยใกล้เคียงที่สุดแล้ว
เอาหล่นได้ไงอ่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีความคืบหน้า แมนยูไนเต็ดบรรลุเงื่อนไขสัญญา
ทันหล่นทันหล่นค่ะทุกคน ไม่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 
ผ่านแต่หลังจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ความคืบหน้าในลักษณะที่ใกล้เคียงจริงๆเนี่ยแล้วรายงานมาจาก มีความน่าเชื่อถือ แล้ว แทบจะไม่มี
นี่ก็ช่วยกันช่วยกันเจาะนะคะทุกคน ต้องเจาะตอนแดดร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลยเนาะ มันถึงจะขาดง่ายนะพะยาง <laughs>
ใครรายงานก็ได้ฮะ บอกให้ย้ายมาก็พอ แม่ผมอารมณ์ดีเลยนะเนี่ย
เราเราก็จะทำการเจาะไปให้เสร็จนะคะ ทุกคนนู่นเลยเนาะ ให้เสร็จนู่นเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปแม่ไทยเกษตรนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ไทยเกษตรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไทยเกษตรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ทุกการรับชมนะคะ
เป็นกำลังใจให้คนทำงาน
อืมเป็นกำลังใจให้คนทำงานนะคะ ทุกคน
ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับในส่วนของดีลนี้แมนยูโฟกัสร้อยเปอร์เซ็นต์กับอูกาเต้เท่านั้น ท่านผู้ชมครับและนี่คือประวัติอาการบาดเจ็บของอูกาเต้นะครับนำมาฝากทุกท่านก่อนที่จะจากลากันไป อูกาเต้แข็งแรงมากๆแทบไม่มีประวัติอาการบาดเจ็บเลย อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆเลนี่โยโร่เนี่ยเขาเรียกว่าซวยจริงเออซวยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสนามนะครับ